นะครับใน topic วันนี้เงินเดือน สามหมื่นห้าพัน บาททำงานมา ห้า ปี เกษียณอายุ หกสิบ ปีจะได้รับนะครับ สองแสนเจ็ดพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม บาท จริงหรือไม่เดี๋ยวไปคำนวณกัน ก่อนอื่นนะครับเราต้องรู้จักกฎหมายคุ้มครองแรงงานนะครับ ซึ่งบัญญัติเกี่ยวกับกรณีเกษียณอายุ และการจ่ายค่าชดเชยนะครับ ซึ่งมีดังต่อไปนี้ หนึ่ง กรณีการกำหนดการเกษียณอายุก่อนครบ หกสิบ ปีนะครับ ถือว่าการเกษียณอายุนั้นเป็นไปตามข้อสัญญาจ้างหรือข้อตกลงระหว่างนายจ้างกับลูกจ้างนะ ก็คืออาจจะเกษียณอายุได้ก่อนนะครับ คุณก็ยื่นขอเกษียณแล้วก็ได้รับนะครับเงิน ค่าเงินเกษียณอายุได้เลย สอง กรณีการกำหนดเกษียณอายุนะครับ เกินกว่า หกสิบ ปีบริบูรณ์ หรือไม่ได้มีการกำหนดลูกจ้างมีสิทธิ์ขอเกษียณอายุได้เมื่อมีอายุครบ หกสิบ ปีขึ้นไป และให้มีผลเมื่อครบ สามสิบ วันหลังจากแสดงเจตนายื่นขอเกษียณนั่นเอง ก็คือถ้าคุณอายุครบ หกสิบ ปีนะครับ หกสิบ ปี หนึ่ง วันก็สามารถจะยื่นนะครับ ขอเกษียณอายุได้เลยนะครับ แล้วก็ได้รับเงินชดเชยนะ ตามอายุงานของคุณว่าคุณอายุงานเท่าไหร่ ระยะเวลานะครับ การทำงานครบ ทำงานครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน แต่ไม่ครบ หนึ่ง ปี ได้รับเงินชดเชย สามสิบ วัน ทำงานครบ หนึ่ง ปี แต่ไม่ครบ สาม ปีนะครับ ได้รับเงินชดเชย เก้าสิบ วัน ทำงานครบ สาม ปี แต่ไม่ครบ หก ปี ได้รับเงินชดเชย หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน ทำงานครบ หก ปี แต่ไม่ครบ สิบ ปี ได้รับเงินชดเชย สองร้อยสี่สิบ วัน ทำงานครบ สิบ ปี แต่ไม่ครบ ยี่สิบ ปี ได้รับเงินชดเชย สามร้อย วัน ทำงานครบ ยี่สิบ ปีขึ้นไป ได้รับเงินชดเชย สี่ร้อย วันนะครับ เงินเดือน สามหมื่นห้าพัน บาท ทำงานมา ห้า ปีนะครับ คำนวณค่าจ้างรายวันวิธีการนะ ว่าค่าจ้างรายวันคุณเท่าไหร่นะครับ มีการคำนวณดังนี้ เอาเงินเดือนเดือนสุดท้ายนะครับ คูณ สิบสอง หารด้วย สามร้อยหกสิบห้า วันนะครับ สามหมื่นห้าพัน บาท คูณ สิบสอง หาร สามร้อยหกสิบห้า วัน เท่ากับได้ค่าจ้างวันละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท หกสิบแปด สตางค์นะครับ เมื่อได้ค่าจ้างรายวันแล้วเราก็ไปคูณกับจำนวนวันนะครับ เอ่อ ทำงาน ห้า ปีนะครับ ก็อยู่ในเรทของครบ สาม ปีแต่ไม่ครบ ห้า หก ปีนะครับ ครบ สาม ปีแต่ไม่ครบ หก ปีได้รับเงินชดเชย หนึ่งร้อยแปดสิบ วันนะครับ ก็เอา หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท คูณ หนึ่งร้อยแปดสิบ ปี เอ่อ หนึ่งร้อยแปดสิบ วันนะ โทษที หนึ่งร้อยแปดสิบ วันก็เท่ากับ สองแสนเจ็ดพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม บาท ยี่สิบเก้า สตางค์นะครับ ได้รับเงินก้อนนี้ไปเลยนะครับ นอกจากเงินก้อนนี้แล้วยังสามารถยื่นขอรับนะครับ บำเหน็จบำนาญชราภาพนะครับ ยื่นขอรับกรณีชราภาพได้เลยด้วยนะครับ เมื่อคุณสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตน คือคุณออกจากงานแล้วนะครับ คุณเกษียณอายุแล้ว คุณก็สามารถยื่นขอรับบำเหน็จหรือบำนาญตามเงื่อนไขได้เลยนะครับ บางคน ส่งมาไม่เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนก็ได้เป็นบำเหน็จ ส่งมามากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนได้เป็นบำนาญนั่นเองนะครับ แล้วอย่างหนึ่งนะพออายุครบหกสิบแล้วเนี่ย นอกจากเงินเกษียณอายุนะครับเงิน กรณีชราภาพและยังได้เงินผู้สูงอายุด้วยนะครับไปยื่นขอให้ครบเลยนะตามสิทธิ์คุณ แค่นี้คุณก็ได้รับ ครบแล้ว ก่อนจากกันนะครับฝากกันไว้หน่อยข้อมูลดีๆจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับมาตรการป้องกันความเสี่ยงและปิดช่องโหว่ภัยทางการเงินทุกรูปแบบจะทำให้คุณนะครับปลอดภัยและก็ลดการสูญเสียนะครับเงินได้ทุกช่องทางเลยหนึ่งเลยนะครับข้อกำหนดงดส่งลิงก์ผ่าน เอส เอ็ม เอส อีเมลนะครับรวมถึงลิงก์ขอข้อมูลสำคัญเช่นชื่อผู้ใช้งานรหัสผ่านหรือเลขบัตรประจำตัวประชาชนผ่านโซเชียลมีเดียนะครับซึ่งจะเริ่ม เริ่มกุมภาพันธ์หกหกนะครับเสร็จทุกแห่งมิถุนายนหกหกนะครับ ปิด เอส เอ็ม เอส นะครับและเบอร์ call center ที่แอบอ้างเป็นธนาคารปิดเว็บไซต์หลอกลวงหลอกลวงนะครับรวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วเสร็จแล้วทุกแห่งนะครับจำกัดหนึ่งบัญชีใช้งานกับ Mobile Banking ได้เพียงหนึ่งอุปกรณ์ต่อหนึ่งธนาคารเสร็จทุกแห่งมีนาคมสองห้าหกหกนะครับเพราะนั้นถ้าใครเจอลิงก์แปลกปลอม เอส เอ็ม เอส อีเมลนะครับขอข้อมูลสำคัญอ้างตัวว่าเป็นสถาบันทางการเงินต่างๆย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า ลิงก์เหล่านั้นอาจจะเป็นลิงก์ของมิจฉาชีพห้ามคลิกห้ามกรอกข้อมูลห้ามให้ข้อมูลเหล่านั้นเด็ดขาดนะครับห้ามติดตั้งด้วยนะ เพราะนั้นห้ามติดตั้งเลยแล้วก็แจ้งเตือนบน Mobile Banking ก่อนทำธุรกรรมทุกครั้งและให้ผู้ใช้ประเมินการตระหนักรู้ต่อภัยทุจริตเป็นระยะนะครับซึ่งจะเริ่มเริ่มแล้วมีนาคมสองห้าหกหกเสร็จทุกแห่งมิถุนายนสองห้าหกหกปรับปรุงระบบการรักษาความปลอดภัยบน Mobile Banking ให้อัปเดตสม่ำเสมอจะช่วยลดนะครับการแฮ็กการเข้าไปนะครับ การที่มิจฉาชีพนะครับ รีโมทคอนโทรลเข้ามานะครับเริ่มกุมภาพันธ์หกหกเสร็จทุกแห่งมีนาคมหกหกยืนยันตัวตนขั้นต่ำนะครับด้วยสแกนใบหน้าเมื่อเปิดบัญชีแบบไม่ได้ไปสาขาเปลี่ยนวงเงินหรือโอนเงินมูลค่าสูงนะครับก็สแกนใบหน้ามันจะช่วยป้องกันอย่างน้อยนะครับถ้าเกิดมีใครรีโมท เครื่องเข้ามาที่ตัว ตัวมือถือนะครับ แล้วมันจะโอนเงินที่มีมูลค่าสูงๆเนี่ยมันก็ต้องใช้ใบหน้าใช่ไหมถ้าเกิดเรารู้ทันนะครับ รู้ทันเราก็ไม่ให้ใบหน้ามันมันก็จะลดการสูญเสียวงเงินที่มีมูลค่าสูงนะครับกำหนดเพดานวงเงินการถอนการโอนสูงสุดต่อวันให้เหมาะสมกับความเสี่ยงของกลุ่มผู้ใช้บริการแต่ละประเภทนะครับเริ่มกุมภาพันธ์หกหกเสร็จทุกแห่งมิถุนายนหกหกมันจะทำให้นะ คุณสูญเสียได้น้อยลง เรียกว่าจำกัดวงเงินความเสียหายจากที่เสียหมดบัญชีเป็นแสนนะครับ อาจจะเสียแค่หลักพันอะไรประมาณนี้นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ต้องมีสตินะครับทุกครั้งนะในการใช้บริการและจำไว้เสมอว่าธนาคารไม่ได้ขอข้อมูลส่วนตัวคุณผ่านทางโทรศัพท์ หรือให้คุณติดตั้งดาวน์โหลดนะครับแอปพลิเคชันแปลกปลอมแอปพลิเคชันอะไรก็ไม่รู้นะครับหรือกดลิงก์เพื่อกรอกข้อมูลอันเนี้ย ธนาคารไม่มีแน่นอน เพราะนั้น อย่านะถ้าเจอพวกนี้ปิดทันทีอย่าไปสนใจนะครับแล้วก็เช็คให้ดีก่อนโอนหนึ่งในอีกส่วนหนึ่งที่หลายท่านนะครับก็ เรียกว่าก่อนโอนปุ๊บแล้วไม่ได้ดูชื่อนามสกุลดีพอนะโอนไปให้ใครก็ไม่รู้แล้วก็ต้องมานั่ง แจ้งความเพื่อ ขอเงินคืน เสียเวลาเพราะนั้นก่อนโอนเงินไปบัญชีไหน ดูชื่อนามสกุลให้ดีแล้วก็กดจำนวน ออกจำนวนเงินนะครับให้ดีนะอย่าระวังด้วยการกรอกศูนย์เกินไปนะครับเพราะนั้นมีสติทุกครั้งก่อนกดโอนนะครับและสามเรื่องที่ต้องรู้กับพรก.มาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีซึ่งมีผลบังคับใช้นะครับ หนึ่ง เมื่อถูกหลอกหรือมีเหตุสงสัยว่าตกเป็นเหยื่อให้รีบดำเนินการดังต่อไปนี้เช่นกรณีหลอกลวง call center หรือแอปแอปดูดเงินต่างๆนะครับ หนึ่ง แจ้งธนาคารทันทีผ่านเบอร์ศูนย์รับแจ้งเหตุฮอตไลน์หรือที่สาขาเพื่อให้ระงับเหตุชั่วคราว ช่วยตัดตอนเส้นทางทางการเงินได้นะครับ สอง แจ้งตำรวจอย่างรวดเร็วผ่านออนไลน์หรือท้องที่ใดก็ได้นะครับเพราะธนาคารระงับธุรกรรมชั่วคราวได้ไม่เกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงโดยตำรวจจะแจ้งให้ธนาคารทราบเพื่อระงับธุรกรรมต่อไปก็จะช่วย เรียกว่า ระงับอย่างทันท่วงทีก่อนที่มันจะโอนเงินไปบัญชีม้าสองม้าสามนะครับ สองนะครับโทษบัญชีม้าและซิมม้าหนักขึ้นแล้วนะแค่โฆษณาซื้อขายก็ผิดแล้วนะครับเพราะนั้นใครที่โดนหลอกเป็นเหยื่อไม่ว่าจะไปเปิดบัญชีหรือยอมให้คนอื่นใช้บัญชีเงินฝากบัตรหรือ e-wallet นะครับเป็นบัญชีม้าหรือให้คนอื่นใช้ยืมใช้ซิมโทรศัพท์เพื่อนำไปใช้ในการทำทุจริตหรือทำผิดกฎหมาย ต้องโทษหนักขึ้นนะครับจำคุกไม่เกินสามปีหรือปรับไม่เกิน สามแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ หรือใครโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อขายนะเป็นหน้าม้าซื้อขายบัญชีม้าหรือซิมโทรศัพท์จำคุก สองถึงห้า ปีและปรับตั้งแต่ สองแสน บาทถึง ห้าแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับเรียกว่าโทษหนักขึ้น